ดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ มริกา ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าว อายุห้าขวบอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนอนุบาลบรรณวิทย์ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องไก่หมาป่าและสุนัขจิ้งจอก ไก่กับหมาป่าเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกันที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งโดยไก่จะอยู่บนกิ่งไม้ส่วนหมาป่าจะอยู่ในพงไม้ เช้าวันหนึ่งไก่ตื่นแต่เช้าแล้วส่งเสียงขันตามปกติบังเอิญมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาคิดอยากกินเนื้อไก่จึงรีบตรงไปที่ไก่พร้อมกับพูดน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่าขนของเจ้าช่างดูสวยงามเหลือเกินอีกทั้งเสียงของเจ้าก็ไพเราะจับใจจะเป็นเกียรติไม่น้อยหากเจ้าจะลงมาร้องเพลงให้ข้าฟังใกล้ๆไก่รู้ทันอุบายของสุนัขจิ้งจอกจึงตอบไก่ว่าได้สิข้าจะลงไปร้องเพลงให้เจ้าฟังใกล้ๆแต่เจ้าช่วยหาปูเพื่อนของฉันที่หลับอยู่ในพงไม้ได้ไหม ได้ยินเช่นนั้นสุนัขจิ้งจอกก็คิดว่ามีไก่อีกตัวหนึ่งอยู่ในพงไม้จึงรีบไปในพงไม้ก็เห่าขึ้นอย่างสุดเสียงหมาป่าที่คอยดูเหตุการณ์จึงกระโดดขย้ำสุนัขจิ้งจอกทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคบมิตรที่ดีจะช่วยให้เรารอดพ้นจากอุปสรรคในชีวิตได้ขอบคุณครับ